กว่า 30 ปีที่ผ่านมาในชีวิต ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย กินแต่ของอร่อยๆที่พวกเราชอบทานกัน ของมันของทอด หมูกระทะ บุฟเฟ่ปิ้งย่าง ซีเคอร์มิน น้ำมันสกัดสมุนไพร 10 ชนิด เคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ลดความเสี่ยงจากไขมันสะสมในเส้นเลือด ด้วยนวัตกรรม Synergy Extract วิจัยและพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพใหม่ จากแหล่งวัตถุดิบที่คัดสรรเป็นพิเศษ เพื่อการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดียิ่งขึ้น
ตอนนี้มีสารสกัดมากมายที่สามารถช่วยเรื่องไขมันในหลอดเลือดได้ค่ะ ตัวที่ 1 ที่เรารู้จักกันดีก็คือสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ เพิ่ม HDL ซึ่งก็คือไขมันดี แล้วก็ลด LDL ซึ่งเป็นไขมันร้าย ตัวที่ 2 ที่เรารู้จักกันก็คือสารสกัดจากกระเทียมเขาพบว่ากระเทียมเนี่ยช่วยลดไม่ให้เลือดจับตัวเป็นก้อน เมื่อเลือดไม่จับตัวเป็นก้อน เลือดก็จะไหลเวียนดีขึ้น ตัวที่ 3 นะคะก็คือสารสกัดจากพริกไทยดำทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยสะอาดขึ้นค่ะ ตัวที่ 4 ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขามีงานวิจัยพบว่าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสามารถเพิ่ม HDL ก็คือไขมันดีได้
ค่ะ
แล้วก็ลด LDL ซึ่งเป็นไขมันตัวไม่ดี
ผมมั่นใจในซีเคอร์มินก็เพราะว่าสารสกัดจากพืชในสมุนไพรต่างๆ ที่มีแหล่งที่มาน่าเชื่อถือ แล้วก็โรงงานที่ผลิตเนี่ยเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับสากล
ค่ะ
ผมถึงเลือกทานซีเคอร์มินเอาไว้ดูแลสุขภาพร่างกายของผมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าออกมารับรองแบบนี้ครับ